ดีตัว เช้ามาฝนมันงดให้จักหน่อย คืนว่ามันสิมาแบบรุนแรงนะ สวดมา มานั่งรวม ร่วมกันกะเบิ่งลมหายใจเจ้าของไว้ คนน้อยก็ดี คนหลายก็ดี ถ้าเราคิดดีนะ บางคนบางท่าน ไปหม้องคนหลาย กลับมาก็มาจ่มว่าวุ่นวาย มาหม้องคนน้อย กลับเมือก็ไปจ่มว่าคนคือน้อยแท้ <laughs> เออ ลมหายใจเข้าออกแล้วคิดเอาแต่อยู่ส่ำนี้นะ มันไปทุกข์อยู่นำคนน้อยคนหลายนี่ล่ะ บ่มีอิหยังหรอก คำสอนในทางพระพุทธศาสนา คุมื้อนี้คนฟังธรรมเป็นก็น้อย ฟังธรรมก็อยากให้พระเว้าคือความคิดเจ้าของนั่นนะ เพิ่นคือบ่เทศน์จั่งซี้ เพิ่นคือบ่เว้าไปจั่งซี้ <laughs> ก็เลยทุกข์นำการฟังธรรม ทุกข์นำพระเทศน์นั่นนะ <coughs> คือจั่งครูอาจารย์เพิ่นเคยเว้าให้ฟัง ผู้แม่กับพ่อก็เคารพครูอาจารย์ เฮ็ดกองบวชให้ลูก ก็อยากนิมนต์ นิมนต์ครูอาจารย์ไปเทศน์แหน่ พอให้สติพ่อนาคแหน่ พ่อนาคลูกชายเพิ่นบ่ได้เข้าวัดฟังธรรมแล้ว พอจัดงานกองบวชให้ก็มีโต๊ะจีนมาตั้งเป็นร้อยพู้นติ หมู่หลายพอมีฐานะ พระก็ไปเทศน์ให้ฟัง พระเทศน์ก็จักสิไปเทศน์เรื่องหยังก็เทศน์เรื่องศีลเรื่องธรรมนี่ล่ะ เว้าเรื่องโทษของการล่วงละเมิดศีล ที่เราสมาทานกันอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่ล่ะ มันหั้นบ่ถูกใจพ่อนาคแหล้วบาดมันน่ะมาว่าพระติล่ะบาด บ่ได้มนต์พระมาด่าเดะนี่มันว่ามนต์พระมาเทศน์เดะนี่มันว่า ไปเทศน์เรื่องอิหยังคนกินเหล้าผิดศีลผิดนั่นนี่เป็นใบ้เป็นบ้า คือบ่ไปเทศน์เรื่องโมคคัลลาสารีบุตรนั่นมันว่า <laughs> มันเว้าไปพู้นเดะมันรู้จักพร้อม <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ เออเนาะ กุศโลบาย ก็เทศน์ให้คนละออกจากความบ่ดีนี่ล่ะ บ่ได้เทศน์ไปหม้องใดหรอก คันถ้าเทศน์เอาเงินเอาทองโยมน่ะมันยากตั่ว เห็นบ่ เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ทุกวันนี้ก็ญ้อนเงินนั่นแหละ บ่มีอิหยังดอก พระก็จักสิไปเทศน์เรื่องหยัง คือหลวงตามหาบัวเทศน์ เรา เราเป็นเหล็กแหนบ แหนบเหล็กจักอยู่บ่เหล็กแหนบ เขาเอาไปตีพร้าตีมีดหั้นนะ เขาเป็นเหล็กแหนบ เขาไปหาช่าง สิไปมีเงื่อนไขต่อรองกับช่างว่าให้ช่างตีค่อยค่อยอย่าตีแรง ก็บ่ได้แล้ว ได้เวลาทำงานเขาก็ยัดเข้าในถ่านไฟเพิ่นน่ะ แดงออกมาแล้ว โอ้ย ตีทีแรก เหล็กแดงแดงเผาไฟมา วางเทิงก้อนคั่งหั้นก็ค้อนปอนด์มันก็ใส่ต่ำต่ำโลด ตีนวดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันซะก่อนเนาะ มันเป็นเรื่องของช่างเด้หลวงตามหาบัวเพิ่นนะ เพิ่นตีแรงตีค่อย มันก็เป็นเรื่องของช่างล่ะ บ่แม่นเรื่องของเหล็กแหนบสิไปมีเงื่อนไขต่อรองหั้นนะ เป็นแบบ แต่ว่าคนฟังธรรมคุมื้อมันบ่เป็นแบบนี้ติล่ะบาด เราอยู่นำครูนำอาจารย์ด้วยกัน โอ้ย ถูกวันพระจั่งซี้ ศาลาหลังน้อยน้อย มุงหญ้า แม่ออกก็หลายหลาย เฮ็ดผิดพลาด หรือเพิ่นสิบอกสิสอนสิกำราบเรานี่ เพิ่นก็เอามาเว้ามื้อวันพระนั่นล่ะ คนหลายหลายนั่นน่ะ โอ้ย เราก็คิดคือกัน ปัญญาบ่หลาย เป็นหยังเพิ่นคือบ่บอก เวลาอยู่แต่กับพระ เป็นหยังจั่งมาบอกหน้าคนหลายหลาย โอ้ย ก็เรามาฟังเทศน์หลวงตามหาบัวจั่งตัดใจวางปลงได้ ก็เราเป็นเหล็กแหนบเนาะ <laughs> มาให้ช่างเพิ่นตี มาให้ช่างเพิ่นตีเพิ่นนวด จัดทรงจัดคมมัน สิเอามีดเอาพร้าทรงใด เพิ่นสิตีแรงตีค่อยตีถี่ตีช้าตีห่างก็เรื่องของเพิ่นแล้วบัด คนมาน้อยมาหลาย ลางเทื่อเขามาชมการตีมีดตีพร้า เพิ่นก็อยากตีโชว์ตีอวดเขาก็เรื่องของเพิ่นแหล้ว ของเพิ่นเป็นช่างมีฝีมือเนาะ <laughs> เราบัดบ่ถืกกิเลสเราบาดนี้ เป็นหยังต้องมาเว้าใส่ตอนคนหลายหลาย เป็นหยังต้องมาสอนตอนคนหลายหลาย เอ้า เหล็กแหนบสิไปต่อรองกับนายช่าง นี่เขาว่าผู้มีจิตอันลามกนำไปฟังเทศน์ก็เป็นทุกข์ แทนที่สิได้ปัญญา ก็ก่อให้เกิดความทุกข์ในใจเจ้าของ ทุกข์ญ้อนหยัง ทุกข์ญ้อนเพิ่นเว้าบ่ถูกตามความคิดตนนั่นนะ ก็เลยทุกข์นั่นนะ <laughs> เออ เป็น เป็นจั่งซั้นหลายสิเลยคนทุกมื้อนี้ เป็นแบบนั้นหลาย โอ้ยเนาะ กุศโลบายไผมันนะ บางอย่างเรา โอ้ย แก้กันอยู่ว่าซั้น จักเท่าใดปีเท่าใดเดือน ซาวกว่าปีหั้นเดะ เว้าดีแล้วก็แล้ว เว้าร้ายแล้วก็แล้ว เว้าไปไกลไกลแล้วก็แล้ว ก็ยังพากันนั่งหลับอยู่คือเก่า เออ บัดนี้เอาคักคักบาดนี้ จ่อเข้ามาหม้อง ให้รู้จักว่าสอนผู้หลับ ตื่นไว้บัดแก้ได้เว้ยบัด ซาวกว่าปีพู้นเดะจั่งแก้ได้ บ่ธรรมดาปานใดเดะ บ่ทันถึงบทวิบากกรรมมัน บ่ทันพ้น แก้ได้แล้วสำบาย ลองทุกวิถีทางนั่นแหละ เขาบ่ได้ร้ายรังเกียจให้คนไข้ตายเด้ หมอแพทย์ แต่เขาลองรักษาทุกวิถีทาง อย่างบ่จักไปกลืนแป้ง บ่จักไปเอ็กซเรย์ บ่จักไปอุลตราซาวด์ หาโรคซ้ำสิพ้อ บ่ธรรมดาเด้ โรคบางโรคไปตรวจก็พ้อง่าย พ้อง่ายแล้วว่ามันสิรักษาง่ายก็บ่แม่น เอาอยู่ว่าซั้น บ่จักใส่ยาขนาดนั้น ให้ยาขนาดนี้ ก่อนสิทุเลาเบาลง เบิ่งเขายัดกล้องลงไปในหูคอ เบิ่งเขายัดท่อหายใจลงใส่ในจมูก เบิ่งเขายัดท่อลงเพื่อให้อาหารเหลวทั้งท่อ สิคิดว่าหมอซัง หมออยากให้คนไข้ตายซั้นบ่นะ บ่แม่นเดะน่ะ เขาอยากให้คนไข้คนป่วยหายเดะน่ะ เขามีวิธีขั้นตอนรักษาของเขา แม้การกระทำนั้นคนอื่นมองก็โอ้ย มันทรมาน ยัดท่อลงในท่อลมหายใจในจมูก แหย่ท่อไว้เพื่อให้อาหารเหลว ฮ้องกันว่าซั้นตั่ว สิว่าหมอเขาอยากให้คนไข้ตายซั้นบ่นะ บ่แม่นเดะ จรรยาบรรณของแพทย์ของหมอบ่มีเดะ เขาอยากให้คนป่วยคนเจ็บตาย มีแต่เขาอยากให้คนป่วยคนเจ็บหายป่วยหายเจ็บหายไข้เท่านั้นเดะ เป็นแบบนั้น การบอกการสอนคือกัน การบอกการสอนครูอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอน คือจั่งพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศน์ไว้ อานนท์เห็นนายปั้นหม้อไว้นั่น เห็นนายช่างหม้อไว้นั่น เห็นพระเจ้าค่ะ ดูอานนท์ เราก็จะทำอย่างนั้นแหละ ทุบแล้วทุบอีก ตีแล้วตีอีก นวดแล้วนวดอีก นะ เหมือนนายช่างหม้อเขานวดดินนั่นแหละ เราก็จะทำกับพวกเธออย่างนั้นแหละ ดุแล้วดุอีก ว่าแล้วว่าอีก ขนาบแล้วขนาบอีก ซ้ำจิตใจมันสิยอม บ่ธรรมดาเด้ เห็นบ่ ประวัติหลวงปู่สุเมโธ มาอยู่หลวงปู่ชา แล้วก็คิด เวลาหลวงปู่สิเข้าศาลา ผู้ใดก็ โอ้ย เปล่า ไปล้างเท้า ไปเช็ดเท้า ทำไมต้องรีบต้องแย่งกันขนาดนั้น มีอะไรดีนะ เป็นเลยที่ยืนเบิ่ง คนตะวันตกยุโรปต้องพุทธ เขาก็คิดว่าเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาก็มองคนเอเชียเป็นประเทศด้อยพัฒนา มันเหยียดกันอยู่เป็นเชิงอยู่แล้วสินะ มาเห็นอย่างซั่นเขาคิดอยู่เป็นปีพู้นตั่ว จักหลงเข้าไปแต่ยามใดไปนั่งท่าล้างเท้าหลวงปู่ ไปนั่งท่าเช็ดเท้าหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นจั่งว่า สุเมโธยอมแล้วหรือ มีคำนี้เพิ่นเทศน์ไว้ สุเมโธยอมแล้วหรือ <laughs> นั่นติล่ะ ความคิดของปุถุชน สิเฮ็ดแต่สิ่งที่เจ้าของชอบ สิทำแต่สิ่งที่เจ้าของมัก คันฟังเทศน์พระก็ต้องเทศน์ไปแบบนี้ พระต้องเทศน์ไปแบบนั้น มันจั่งสิแม่นนั่นนะ ก็จักสิฟังเฮ็ดหยัง ก็เทศน์ฟังเองก็ได้ตั่ว ก็สิเก่งดีปานนั้นนะ <laughs> คือกันกับหลวงพ่อหนึ่งเพิ่นมีปัญหาเรื่องการเงินการปกครองในวัดเพิ่น อาราคาชังแก้บ่ตก มานิมนต์เฮาไปเทศน์ เออ วัดอาจารย์อภัยคือจั่งปกครองได้ดีแท้ ญาติโยมรู้จักหน้าที่บ่ล่วงล้ำก้ำเกิน รับอาหารกินข้าวเป็นระเบียบ คนเฮาไปเทศน์ เพิ่นก็ให้ข้อมูลมานะ ไปเทศน์ บัดสิขึ้นเทศน์เพิ่นว่า ท่านต้องเทศน์ไปแบบนี้เด้อ แบบนี้เด้อ เพิ่นว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้ เอา แต่กุศโลบายแก้ปัญหาแบบอาจารย์แก้ มันก็เรียบร้อย แต่โดนแล้วตั่ว มันสิมีปัญหาอาราคาชังจนมาฮอดผมบ่ว่าซั่น ผมบ่ไปเทศน์แล้ว สิให้ผมเทศน์สูตรแบบอาจารย์เทศน์ มันก็สิบ่ได้ผลคือกันนั่นแหล้ว ผมก็สิมีกุศโลบายของผม มีปัญญาของผม เพียงแค่รู้รับทราบปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ กุศโลบายขั้นตอนในการแนะนำแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกัน ก็เป็นภูมิปัญญาของผมเท่านั้นตั่วว่าซั่น คันถ้าสิให้ผมนำขั้นตอนปัญญาของอาจารย์ไปเทศน์ถึงธรรมะเพื่อแก้ปัญหาเดิมๆที่มันมุกมักหมุนอยู่ในวัดของพระอาจารย์ด้วยวิธีการของอาจารย์ ผมบ่ไปเทศน์ให้เด้ว่าซั่น <laughs> เออ ถ้ามันแก้ด้วยวิธีของอาจารย์แก้ มันเรียบร้อย มันสิฮอดผมซะบ่ว่าซั่นดอก เราจั่งบ่ปากนะ คนคุมื้อนี้สิมักเป็นแบบนั้นหลาย ฟังเทศน์ก็ดีนะ คือกันเฮาแนะนำบอกกัน ทุกข์ลำบากมาแนะนำบอกวิธีให้ ประเทศบ่ได้นะ มันสิมีประโยชน์หยังส่ำคนป่วยไปโรงหมอโรงพยาบาลเนี่ย หมออธิบายการกินยาจัดยาให้เรียบร้อย เอามามานอนเบิ่งขวดยาอยู่ มันสิหายป่วยได้จั่งใด มันสิหายป่วยไปบ่ได้แล้ว เพิ่นจั่งว่าฟัง ฟังเบิ่ง บ่แม่นฟังเอาถูกใจ ธรรมะมันบ่แม่นเรื่องถูกใจผู้ใดเดะ มันเป็นเรื่องขัดใจตั่ว คือพระเจ้าพระสงฆ์เรานี่แหล้ว มาอยู่ในธรรมวินัยมันก็ขัดใจ เป็นหยังแล้วขัดใจจั่งอยู่ อยู่ติ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่ามันเป็นเส้นทางไปถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว เราบ่ได้ต้องการแนวอื่นเดะบวช ต้องการไปถึงที่สุดแห่งทุกข์นั่นนะ บ่ต้องการคนมายกย่องสรรเสริญ บ่ต้องการคนมาเฝ้ามาเฟีย บ่ต้องการอิหยังแบบนั้นนะ สิ่งที่เราต้องการบางอย่างเราคบกันนี่ พระกับโยมนี่ก็คบกันด้วยธรรมวินัย มันจั่งสิบ่เป็นอันตราย ถ้าคบกันเรื่องอื่นน่ะ โอ้ย มันอันตรายตั่ว ให้มันมีพระธรรมวินัยกั้นกลางไว้ระหว่างพระกับโยมนี่นะ ให้มันเป็นไปด้วยธรรมวินัย ให้มันอยู่ด้วยข้อวัตรปฏิบัติ มองนี่เด้ มองที่พาเราไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถ้าเรามาวัดคือกัน มาวัดต้องได้ของดีกลับไป ของดีที่มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามันลืมมัน อิหยังล่ะ ศีล สมาธิ ปัญญา มันมีอยู่แล้ว พร้อมสิปฏิบัติอยู่แล้ว แต่เราบ่เปิดใจรับซื่อๆ ก็ไล่เรียงเบิ่งเจ้าของ เรามีศีลส่ำใด สมาทานกันซ้ำแล้วซ้ำซ้อนอยู่ งานน้อยงานใหญ่คนมากคนน้อย บ่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนา ศาสนพิธี มันสิหนีรอดบ่ ต่อไปจะพากราบพระ สมาทานศีล ว่าตัวว่าไปจั่งซั้นโลดตั่ว บ่ว่างานใหญ่งานน้อย บ่ว่าเจ้าใหญ่นายโตก็เอาอยู่ส่ำนั้น ถ้ามันมีศีลมันสิมีบ่คนทะเลาะเบาะแว้งกัน ตีฟันรันแทงกัน ลักเล็กขโมยน้อยมันสิมีบ่ บ่มี สมาทานได้ไปไสล่ะ บ่รู้จักว่าสิเอาไปใช้นั่นนะ คิดเป็นเรื่องเล่นไปคือเด็กน้อยเล่นขายของ ที่บอกเราเป็นเด็กน้อย หาเก็บกระโปง หาเก็บถ้วยแตก หาเก็บแก้ว เก็บนั่น ดิดใบมงใบไม้ เล่นเป็นแม่ค้าขายของกัน เอาเศษแก้วเศษหยังไปหาซื้อกัน ขายของหวานขายตำส้ม ซื้อกันม่วนนั่นน่ะ คุมื้อนี้เราก็สิเป็นแบบนั้นบ่จัก ม่วนนำการอาราธนาศีล ม่วนนำขอศีล ขอแล้วแล้วไปนะ คือจั่งเราไปงานไปการด้วยกันน่ะ แต่เพิ่นซึมเหล้าแหน่เพิ่นจะแม่นเพิ่นศรัทธาเราอยากมากราบ เฮาน่ะเหม็นนำพอตายไปแรงนะ แต่เพิ่นบ่กินเหล้าเมายาเพิ่นบ่เข้าใกล้พระ มันสิเอาหยังล่ะมาสวาบเสวยเบิกบานในใจในกายเรา บ่มีดอก มันมอมเมาไว้บ่แรงแล้ว พิจารณาเบิ่งติล่ะ บัดยาม บัดยามอยากได้ เพิ่นอยากได้พระดีนะ <laughs> ลางเที่ยพระกับโยมเป็นเสมือนกับโจรปล้นศาสนานี่ หากินกันไป พระคุมื้อนี้ หลวงพ่อเคยเว้าไว้ พระจนเล่นหวย พระรวยเล่นหุ้น <laughs> เป็นจั่งซั้นเดะคุมื้อนี้ มีเงินหลายหลาย วัดนั่นเอาไปซื้อฉลากออมสินไว้ ซื้อเป็นหลักแสนหลักล้าน หวังแล้วมีรางวัลให้เนาะ เขาก็มีฉลากออมสินคือกันเนาะ ถึงเวลามันก็เบิกคืนถอนได้จั่งซี้ติล่ะ เอาไปหมุนเพิ่นว่าจั่งซั้น เก็งกำไรตลาดหุ้น เพราะเงินมันบ่ได้ไปไส รวมไปแต่นำเงินเบิดสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นห้ามไว้ เพิ่นบ่เฮ็ดนำเพิ่น หลวงปู่ชาเพิ่นว่าจั่งใด บวชเข้ามาเป็นพระบ่เฮ็ดนำธรรมวินัย มันก็เป็นพระนอกธรรมวินัย สิไปว่าเจ้าของเป็นพระเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าบ่ได้เดะ เฮาก็บ่เฮ็ดนำธรรมวินัย ตัวธรรมวินัยนั่นแหละคือตัวของพระพุทธเจ้า คือศาสดาของพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใดปฏิบัติธรรมเห็นธรรม ผู้นั้นจะเห็นตถาคต สิเอาหยังได้เป็นผู้ปกครอง สิเอาหยังเป็นผู้ปกครองสงฆ์ ปกครองภิกษุบริษัท พระอานนท์เพิ่นทูลถามพระพุทธเจ้า เพิ่นว่าเอาธรรมวินัย เอาสงฆ์เป็นใหญ่ สงฆ์ก็ต้องประกอบไปด้วยธรรมวินัย อย่างคำพระสงฆ์เพิ่นขอนิสัยปวารณาบอกกัน เพิ่นจั่งว่า เห็นอยู่ไสก็ให้คือว่าผมเป็นศิษย์ วันปวารณาบอกกัน ขอนิสัย เห็นอยู่ไสก็ให้ถือว่าผมเป็นศิษย์ ถ้าผมผิดพลาดพร่องไปเรื่องธรรมวินัย จงบอกและตักเตือนผมด้วยธรรมวินัยเถิด นั่นนั่น หม่องมันยังเป็นจั่งซั้นได้ บ่ได้เตือนด้วยความเกลียดความชังความฮักเด้ เตือนด้วยธรรมวินัย เตือนด้วยอรรถด้วยธรรมนะ เอาธรรมเป็นใหญ่ไว้นะ คือจั่งองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเป็นสยุมภูจั่งซี้ จักเพิ่นสิไปกราบไผ จักเพิ่นสิไปไหว้ไผ เพิ่นบ่ได้ไปเรียนรู้ความรู้นำคณาจารย์นั่นคณาจารย์นี่ พอสิระลึกนึกถึงคุณ ได้ยกยอกราบไหว้ เพิ่นรู้เองเพิ่น เพิ่นเข้าใจเองเพิ่น บางคนเพิ่นก็ตั้งชื่อให้พระพุทธเจ้าว่า พระสยุมภู สยุมภูแปลว่าผู้ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เรียนรู้เอง ปฏิบัติเอง คิดเอง วิเคราะห์เอง ละลดละเลิกเอง เปลืองทุกข์เอง หนีทุกข์เองด้วยจิตวิญญาณ นั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เพิ่นว่าจั่งซั้น เพิ่นสิไปเคารพไผล่ะ เพิ่นก็เคารพธรรมเด้ อย่างที่มีหลายคาถาเพิ่นบอกไว้ เมื่อสงฆ์สาวกกำลังปรารภแสดงธรรมอยู่นี่ เพิ่นสิบ่เสด็จเข้าไปในกลุ่มในธรรมศาลา เป็นหยัง เขาเหล่านั้นก็จะกุลีกุจร ลุกขึ้นมาต้อนรับ ลุกขึ้นมาจัดที่นั่งให้ ก็จะหาความเคารพในธรรมที่กำลังแสดงกันอยู่นั้นไม่ได้ เพิ่นยังรอให้เขาแสดงธรรมจบซะก่อนนะ เรื่องเรานี่แหละ เราพราหมณ์ทั้งหลายก็จึงหมิ่นประมาทองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เออ สมณโคดมนี่เป็นคนหยิ่งยโส เป็นคนมีมานะ ดีแต่สอนคนเฉยๆ ไม่เคารพผู้มีอายุ ไม่เคารพผู้มีพรรษา ว่าจังซั่นนะ เพิ่นว่าดูก่อนพราหมณ์ เพิ่นว่า เหมือนไก่มันพ่อแม่มันเบาะอยู่นั่น ตัวลูกไก่อยู่ในไข่นั่น ตัวใดมันเอาศพเจาะไข่ออกมา เห็นสีวิไลของโลก เห็นความงามของโลก สูดอากาศบริสุทธิ์ทั้งนอกได้ก่อนหมู่นั่น นั่น ถือว่าเป็นผู้มีอายุ ถือว่าเป็นผู้เยี่ยมกว่าไก่ลูกตัวอื่นนั่นนะ เราจึงไม่ได้ถือว่าเราเป็นผู้มีทิฏฐิมานะ เพิ่นบ่ไปกราบแล้วพราหมณ์ เพิ่นบ่ไปกราบแล้วพวกนั้น <laughs> พวกนั้นยังหมกมุ่นอยู่ในกิเลสอาสวะ ยังจมปลักอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิด ยังจมปลักอยู่กับโกรธเกลียด ถือฉันวรรณะกันอยู่ครับ เพิ่นทะลุออกมาแล้ว ปล่อยวางออกแล้ว เพิ่นจึงบ่ได้ไปเวียนไปกราบพราหมณ์ เพิ่นยังแก้พราหมณ์ไป เพิ่นถือว่าเพิ่นเป็นลูกไก่ที่เจาะเปลือกไข่ออกมาก่อนหมู่นะ บ่เห็นความศรีวิไลของโลก บ่เห็นความงามของโลก คนที่เห็นความศรีวิไลเห็นความงามใจมันต้องว่างเด้ มันจั่งเห็น เป็นจั่งซั้นเด้ ธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา แต่ว่าคุมื้อนี้เราไปจัดแจงคำเว้า อยากให้เขาเว้าจั่งซั้น อยากให้เขาเว้าจั่งซี้ เป็นหยังเขาบ่เป็นจั่งซั้น เป็นหยังเขาบ่เป็นจั่งซี้ โดยที่เราบ่กลับมาเบิ่งตัวตนของเรานะ ว่าเรานี่เป็นจั่งใด พร่องอยู่หม้องใด ดีอยู่ส่ำใด บ่คิดแบบนั้นนะ นี่สำคัญอยู่เด้ ผู้บ่รู้จักเจ้าของก็ไกลธรรมะพระพุทธเจ้าไปเรื่อย ผู้ไม่รู้สึกตัวทั่วพร้อม ไกลธรรมะพระพุทธเจ้าไปเรื่อย ไปฮู้อิหยังก็ช่าง จะรู้มาก รู้น้อย รู้เยอะ รู้โน่น รู้นี่ ก็บ่ส่ำเรารู้ตัวตนของเราดอกนะ ตัวรู้ตัวตนนี่เด้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน รู้ตัวตนรู้ว่าจั่งใด รู้ว่ามันบ่แม่นของเรา รู้ว่ามันเป็นธาตุเป็นขันธ์ รู้ว่ามันเป็นไปเพื่อความเสื่อมโทรม รู้ว่ามันเป็นไปเพื่อความแก่ รู้ว่า รู้เพื่อมันเป็นการดับสลายแตกดับไปในที่สุดเท่านั้น ที่เราพะงบพะงมดูแลมาให้น้ำให้ข้าวมันกินอยู่คุมื้อ หาของมาบำรุงบำเรอมันอยู่คุมื้อ สุดท้ายก็ไปหม้องหั้น เหยียดอ้อยซ้อย สำลียัดหัวดังอยู่หั้นแหล้ว <laughs> สิมีอิหยัง อ้าว เว้าให้ฟังไปซั้นละ